Are all about that single jump and kill. And in that jump, they have to blow up either the Leshrac or the Jug.
มันไว้เล่นจับตายตัว support ที่แบบเก่งๆแต่บางฮะนี่เบดฟูรี่ผมปั่นครับละลายเลยครับเฟิร์สบัตครับผมนั่น ไอ แอล ที ดับเบิลยู ฮะ ฝั่งทางด้านนี้ครับคูโรกี้ครับผมสกายลาครับจัดการครับ จี เอช จัดการสปาร์ตันไปฮะด้านบนนี้ครับตายครับ จี เอช ด้านด้านนี้ครับผมเดบลิกเผากันลงไปละลายผมวิชครับเจอระเบิดเวทครับผม สังหารโหดครับแล้วเบดฟูรี่ปั่นใส่สกายลาครับสกายลาไล่บทคืนนะ เดบลิกไถเลยครับ ว่าไงพี่ชายผมเรียบร้อยฮะสกายลักตาย เปิดมานี่จะกันนอนครับผมปาดฟันไปฮะ ใส่ยับยี่ด้วยสกายลักผมสกายลักถอยได้หรือเปล่าฮะ เปิดมาใช่วันนี้ เรียบร้อยไปผมสับเต็มๆผมสกายรักตายฮะ ไล่ไปก่อนนะจอดทัพเวอร์ท็อปเลนก็ไมคอน ไมคอนก็รวยนะเนี่ยสี่พันห้าครับการเงินครับกลายเป็นว่าไทยนี่จนเลยครับ เอาเมาเคาน์เตอร์จากแท้ๆเจอเบดฟูรี่ปั่นครับดาเมจเวทฮะ ยกมาเทเลกันในสี่ครับผมแล้วก็เผาโดว่าระเบิดไปก็สกายลักตายครับ มอฟฟี่ก็มาครับผม โดนก๊อปปี้ครับผมรีสแตทไม่รอครับ จี เอส สปีดเอิร์ธทัมมิ่งไปครับรีสแตทครับเลือดสองพันห้าร้อยแล้วหมดหลอดครับผมโกเลมใส่เข้าเต็มเวฟฟอร์มไม่ได้ครับดากอนเทลสตันยันเลยแล้วกันตายครับผมมอฟฟี่ฮะ ออเชนซีซีครับผม สับไปครับผมแล้วก็ ไล่เดโบลิไซโคเซนอามาครับสปีดเอิร์ธเหยียบลงครับเรียบร้อยฮะไม่รอดผมสกายลาร์ก แอคทีฟอินวิสมาหาถึงที่เลยครับผม และนี่ครับขึ้นไฮกราวมาเอาแนบเลยครับผม จี เอช ครับเดินล่อซื้อเปล่าลิงก์ดาเมจกันไปครับเปิดซุปเปอร์โนวามาช่วยกันตีไข่ ง้างไม่ออกผมทางฝั่งมิราเคิลค่อยๆตีค่อยๆตีไข่แตกไปเรียบร้อยครับคูโรกี้ไม่โดนครับทางด้านไฟสปินเองก็ก๊อปปี้สกิลมาเป็นรีเฟลคชั่นนะ แล้วก็กูโรกี้ตายผมไซโคเซนาบาสปินเอิร์ธเหยียบลงครับ เผาเลือดใส่ได้ลงฝั่งทีเอไปละลายผมฮิวแล้วฮิวอีกครับเกาะก็กาดไม่ไหวผมตายไปฮะ วิชผมแล้วนี่ครับผมเวฟฟอร์มาใส่คุโรกี้ครับอันดับดิไซส์สะบัดไม่โดนคุโรครับ จี เอสจับยกเทเลกันสี่ดึงไว้ได้ครับลิงดาเมจย้ำต่อสปีดเอิร์ธมาผมราเวทเหยียบขั้นเข้าไปครับ ฮิวนิ่งบอลครับฮิวให้คุโรอยู่คุโรยังยืนสู้ผมแล้วก็ตายไปเบดฟูรี่ปั่นใส่ใครดีครับผมได้มิราเคิลจัดการสปาร์ตันไปแล้วครับดาเมจลิงนี่มันเดือดดาไปลิงครีปด้วยนะครับ ทางฝั่งรูบิกครับผมก๊อปปี้ราเวทไปครับ จี เอส มือเร็วฮะ และนี่ครับผมดาก็เทลสตันยัดไปครับผมใส่เต็มที่ท้ายครับสปิดเอิร์ธเหยียบลงแล้วเบดฟูรี่มาสกายลาร์กละลายครับผม ยกมาผมเชียร์ครับราเวทเหยียบไปจังหวะเผลอผมแต่บัฟฮิวได้ครับผมในวันนี้ ก๊อปปี้ฮิวไปมากับลิงก์มาครับวอลล็อกโกเลม ดาก็เทลหยุดไว้ครับหนึ่งครับเรดไฟเอาต่อเซเลนโฟกัสครับ ได้เป็นมุมมืดผมที่ไม่เห็นด้านตัวของฝั่งเนี่ยฮะสปาร์ตันครับคอยบัฟคอยซับให้อยู่โอ้โหนี่จ่ายโกเลมใส่อัลบดอนเลยฮะสปิดเอิร์ธเหยียบลงครับเน้นๆเลยครับโผล่มาเซอร์ไพรส์แล้วตายครับ โอ้ my god ครับผมจะเอตัวเองเลยฮะเมื่อกี้ เบดฟูรี่ปั่นย้ำมาต่อเซนสปาร์ตันผมบังคับจ่ายตีฮะใส่โคนเซตไว้ครับผมลอยตีหมดแล้วก็ ดาวก็เทลเปิดมาครับสปีดเอิร์ธเหยียบลงตายครับผมสกายลาร์กจะจ่ายลาเวทคอมโบกับซูเปอร์โนวาก็ยังไงอยู่ฮะ ไมคอนโทรผมติดอยู่ในกลางดงครับผมบิงเลยแล้วกันครับโอ้ กดกันเวทผมแล้วบิงฮะ เดือดจัดจัดครับผมไมคอนโทร ขวาบินลงมาดาวก็เทลครับผมเฟดโบชีไปเบรดไฟเอาต่อจับยกมาเทเลกันสีผมโอมิสแลนมาจังหวะนี้ครับผมหลุดไปได้บ่ไม่ได้ผมโฟกัสครับ โดนจับยกแล้วก็โกเลมใส่เลยครับด้านไทยไม่รู้จะจ่ายราเวทยังไงครับผม เป็นมิราเคิลเปิดพาวนาว่าอยู่ครับใส่โคนไปครับสปีดเอิร์ธเหยียบลงฮะ ฟินิกไม่ได้เดินครับผมมิราเคิลบิยอนก็อตไลครับ ไหลเลยครับตอนนี้ ราเวทเหยียบมาผมไปโดนเจียด้วยเวฟมาต่อเอามิราเคิลตายผมได้เงินมาแปดร้อยหกครับก๊อปปี้เวฟฟอร์มไปพยายามหนีจิ้มสองทีเจียตายเหมือนกันครับเจอโปรยดันพยายามจะถอยครับผม ไอเอลตีเซนิกแชปไปครับ อยู่กันสามต่อสี่ครับผมลิงดาเมจไปก่อนครับวอลล็อก ยังไงดีครับเบดฟูรี่ค้ำไว้ครับผมโฟกัสฮะก๊อปปี้ครับจะกระโดดมาเดินเดินติดติดกันงงๆครับคนหนึ่งจะเข้าคนหนึ่งจะออกฮีลิ่งวอร์ดค้ำไว้ให้ครับ คอนโทรลไปก่อนครับไอเอล ตีย้ำอีกทีผมคอนโทรลครับฮีลิ่งวอร์ดไปแล้วคนก็ตีเบดฟูรี่ปั่นนะครับผมเทนเนอร์สกายลักโดนเข้าไปหนักโดนเข้าไปหนักฝั่งนี้รอทิมครับผมตีข้างหน้าฮีลิ่งวอร์ดทิ้งไปแล้วฮะ ด้านนี้ครับผมก็มีคู่โรฮิโอโยค้ำไปเรื่อยๆผม เปิดมาจากวันนี้ก็เห็นเลยครับผมทางด้านของไอเอลรู้อยู่แล้วครับกับทางด้านนี้ครับมีเซนที่อยู่นั่นเองครับผมหลอกล่อทำเป็นไม่เห็นครับผมใส่หนักจัดเต็มเบดฟูรี่ปั่นผ่านไปทีเอรอดไปได้ผมแล้วตีไข่แตกครับต่อเบดฟูรี่โถมเข้าไปครับผมไม่สนใจสามต่อสี่ก็สู้ไหวแล้วมีละเข้าเข้ามาเติมเกมย้ำต่ออีกทีผมเรียบร้อยผมละลายกันหมดครับตายสี่ครับตอนนี้ทีมเบรม จี จี well play ผมจบเกมไปครับ
จักเอาธงติดด้านหลังได้ไง
โอ้โห